เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ยึดหลักทางสายกลางเพื่อให้การดำเนินชีวิตของประชาชนทุกระดับเป็นไปอย่างสมดุลและยั่งยืน สามารถอยู่ได้แม้ในโลกโลกาภิวัตน์ที่มีการแข่งขันสูงตั้งแต่ระดับครอบครัว ชุมชนจนถึงระดับประเทศ
สวัสดีครับ กับผมนาวาโทกันทพล สุกราลงคะ เสนาธิการกรมรักษาฝั่งที่ 1 หัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง สำหรับศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับกำลังพลของกองทัพเรือ และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งประชาชนทั่วไป ได้เข้าศึกษาเรียนรู้ เพื่อให้เกิดความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย และนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิต โดยมีการดำเนินการที่สำคัญได้แก่ โคกหนองนาโมเดล ที่จำลองพื้นที่สำหรับใช้ทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ และฐานการเรียนรู้ต่างๆ อีกจำนวน 11 ฐาน โดยรายละเอียดการดำเนินการมีอะไรบ้างนั้น เราตามไปรับชมกันได้เลยครับ
ศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือ ตั้งอยู่ณตำบลบางสะเรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี จัดตั้งขึ้นตามโครงการวิถีชีวิตข้าราชการกองทัพเรือและตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีพื้นที่จำนวนทั้งสิ้น 48 ไร่ โดยแบ่งออกเป็นพื้นที่อาคารบ้านดินและสิ่งปลูกสร้างจำนวน 9 ไร่ พื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่จำนวน 17 ไร่ พื้นที่เลี้ยงสัตว์จำนวน 10 ไร่ พื้นที่อ่างเก็บน้ำจำนวน 8 ไร่ และพื้นที่ป่าสมบูรณ์จำนวน 4 ไร่ ศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่เป็นแหล่งเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแก่กำลังพลกองทัพเรือ และยังเปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน นักเรียน นิสิตนักศึกษา
ใครที่ปลูก
ตลอดจนประชาชนทั่วไปได้เข้าศึกษาเรียนรู้ เพื่อให้เกิดความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย และหากนำแนวทางไปขยายผลจะทำให้ประเทศชาติเกิดความแข็งแกร่งทั้งทางด้านจิตใจและทางเศรษฐกิจ ตั้งแต่ระดับครัวเรือน ขยายไปสู่ระดับประเทศ โดยมีฐานการเรียนรู้ให้ผู้เข้าเยี่ยมชมและศึกษาดูงานถึง 11 ฐานการเรียนรู้ ซึ่งประกอบไปด้วย ฐานคนติดดิน ซึ่งเป็นการสาธิตการสร้างบ้าน โดยการนำภูมิปัญญาพื้นบ้านของคนโบราณ ซึ่งได้นำดินมาเป็นองค์ประกอบในการสร้างที่อยู่อาศัย เพื่อให้คนได้อยู่กับธรรมชาติอย่างพอเพียง
เสร็จแล้วเราจะตากทิ้งไว้ประมาณ1 อาทิตย์นะครับ
ดินทั่วไปครับผอ.ครับดินทั่วไปอะไรก็ได้ขออย่างเดียวอย่าเป็นดินทราย
ฐานสมุนไพรไกลโรค เป็นการนำพืชสมุนไพรมาใช้ในการบำบัดโรคต่างๆ เพื่อลดการใช้ยาปฏิชีวนะที่จะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว สมุนไพรไทยจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่รักสุขภาพ เช่น หนานเฉาเหวยใช้ลดความดัน ใบเตยใช้บำรุงหัวใจ ชะพลูใช้ลดเบาหวานเป็นต้น
ส่วนต้นต่อมานะครับ ว่านหางจระเข้นะครับ ว่านหางจระเข้นะครับสรรพคุณของเขาออกฤทธิ์เป็นยาเย็น ช่วยบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนนะครับ ที่เกิดจากแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ต่างๆนะครับ
ฐานสวนครัวลอยน้ำ เป็นการนำเอากล่องโฟมกล่องข้าวที่ใช้แล้ว มาอัดเป็นแท่งเป็นก้อนทำเป็นสวนแพลอยน้ำ โดยใช้พื้นที่แหล่งน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการปลูกผักสวนครัวบนแพลอยน้ำ ฐานชันโรง การสาธิตการดักแมลงตระกูลผึ้ง หรือที่เรียกว่าชันโรง แล้วสร้างที่อยู่อาศัยให้ชันโรงในบริเวณใกล้แปลงเกษตร เพื่อให้ชันโรงนั้นมาช่วยในการผสมเกสรพืช เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร
การคือเอาไปผสมเกสรใครที่ปลูกมะม่วงเงาะทุเรียนพวกนี้นะครับต้องการผสมเกสรหรือว่ามะพร้าวเนี่ยของดีนะครับไอ้ตัวนี้เอาเป็นกล่องพวกนี้ไปวางไว้ตามในพื้นที่
ฐานเจ็ดน้ำจุลินทรีย์ เป็นฐานการเรียนรู้การทำน้ำหมักจุลินทรีย์ทั้ง7รส คือ รสจืด รสขม รสฝาด รสเมาเบื่อ รสหอมระเหย รสเปรี้ยว และรสเผ็ดร้อน เพื่อใช้ในการเกษตรแทนการใช้ปุ๋ยเคมี
รถบัสรถเล็กรถเข็นมอเตอร์ไซค์อันนี้ไม่ใช่
และลดต้นทุนในการผลิตนะครับ
ฐานเดือนเพื่อนดิน เป็นการสาธิตการเลี้ยงไส้เดือน ซึ่งที่นี่มีด้วยกัน2สายพันธุ์ คือ สายพันธุ์ African Night Crawler และสายพันธุ์ขี้ตาแร่ เพื่อนำมูลไปใช้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ เพราะมูลของไส้เดือนมีธาตุอาหารค่อนข้างสูง ทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็ว
ประโยชน์ของตัวไส้เดือนช่วยปรับสภาพดินให้ร่วนซุยนะครับ และกำจัดขยะอินทรีย์เช่นมูลสัตว์เศษผักผลไม้นะครับ พันธุ์ที่นี่จะเลี้ยงอยู่2สายพันธุ์ โอเค
ไส้เดือนอยู่ไหน
ทำมือไว้งี้
ฐานโคกหนองนาโมเดล เป็นฐานที่สื่อให้เห็นถึงการออกแบบพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการบริหารจัดการน้ำหรือโคกหนองนาโมเดล
คอกให้กิน เป็นยา
โดยใช้องค์ประกอบของป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง โดยการปลูกพืช5ระดับผ่านระบบคลองไส้ไก่และหลุมขนมครก
เขาเรียกหลุมอะไร หลุมขนมครกนะครับหลุมขนมครกเนี่ยไอคลองที่อยู่ข้างๆรอบๆโคกหนองนาโมเดลโคเนี่ย
ฐานเลี้ยงไก่อารมณ์ดี เป็นการเลี้ยงไก่แบบปล่อยอิสระ จะทำให้ไก่ไม่เครียดและมีสุขภาพแข็งแรง ซึ่งจะทำให้ได้ไข่ไก่ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ฐานคนเลี้ยงสัตว์ เป็นฐานการเลี้ยงวัวควาย ปลา และเป็ด เพื่อใช้สำหรับบริโภค และใช้ประโยชน์จากการนำมูลสัตว์มาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ใช้ในการเกษตร
สองสามครับ เอาดีครับ
ฐานผักยกพื้น เป็นการปลูกผักบนพื้นที่ที่จำกัดหรือไม่เหมาะกับการปลูกพืชบนดิน เช่น พื้นที่น้ำท่วมขัง พื้นปูน พื้นที่ดินเค็ม หรือดินเปรี้ยว
นอกจากพื้นที่ทางการเกษตร โคกหนองนาโมเดล และเกษตรทฤษฎีใหม่แล้ว เรายังมีหอศิลป์เจ้าพ่อหลวงเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งจัดสร้างโดยกองทัพเรือในปีพุทธศักราช 2558 ซึ่งมีแนวความคิดที่จะขยายผลความสำเร็จตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรด้วยการนำองค์ความรู้การสร้างบ้านดิน มาใช้ในการก่อสร้างอาคารหอศิลป์เพื่อเป็นสถานที่จัดแสดงพระบรมสารีริสลักษณ์เกี่ยวกับพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจ ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ตลอดจนแนวทางการทรงงาน และหลักการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เข้าศึกษาดูงาน ได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมี และทราบถึงพระจริยวัตรอันงดงาม ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรโดยใช้ชื่อโครงการว่า โครงการหอศิลป์เจ้าพ่อหลวงเฉลิมพระเกียรติสำหรับภายในจะมีอะไรบ้างนั้น เราตามไปรับชมกันได้เลยครับ
ฐาน หอศิลป์เจ้าพ่อหลวงเฉลิมพระเกียรติ เป็นหอศิลป์ที่สร้างด้วยดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นสถานที่จัดแสดงพระบรมสาธิสลักษณ์ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ที่หาดูได้ยากยิ่ง และมีหอพระที่ประดิษฐานไว้ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับให้ผู้เข้าเยี่ยมชมได้กราบไหว้บูชา
จะเห็นได้ว่าศาสตร์ของพระราชา หรือคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 จะทำให้เราเกิดความมั่นคงในชีวิต ทั้งทางด้านอาหารและความเป็นอยู่ ตามพระราชดำรัสที่ว่า พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น สำหรับวันนี้พวกเราเจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ